สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ ผมมาอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในโลกลูกหนังกันนะครับ ผมก็ หลักๆเหมือนเดิมครับ ก็จะย้ำนะว่าช่วงนี้มันยังคงเป็น เรื่องของ โควิดเป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของ การ ที่จะกลับมาเตะกันเนี่ยคำถามคือมันจะกลับมาเมื่อไหร่สำหรับฟุตบอลนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็ <coughs> ต้องขอขอบคุณนะครับผมสโบเบตนะครับผมที่นำพาเกมที่งดงามเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นนะครับในการเล่นฟุตบอลเสมือนจริง ซึ่งดูฟุตบอลเสมือนจริงและสนุกไปกับมันได้มากขึ้นนะครับด้วยการวางเงินอย่างชาญฉลาด ให้กับทีมโปรดของคุณนะครับผมก็ลองเล่นได้แล้ววันนี้ที่สโบเบตนะครับ <coughs> มาดูข่าวสารกันนะครับผมวันนี้ก็ จะยังเกาะติดเรื่องของโควิด -19 เป็นหลักนะครับผมกำลังเป็นปัญหาที่ หนักหนาสาหัสมากๆสำหรับวงการลูกหนังนะครับผม ก็จริงๆครับช่วงนี้ก็จริงๆเรื่องข่าว การติดเชื้อเพิ่มเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วสำหรับคนในวงการฟุตบอลนะครับ จะเน้นไปทางภาพของฟีลกู๊ดมากกว่านะครับในรอบ 1-2 วันที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวฟีลกู๊ดอยู่2ข่าวที่หลักๆเลยก็คือ อันดับแรกคือ สโมสรบาร์เซโลนาครับในที่สุดพวกเขาก็ ประกาศยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่า จะยอมลดค่าเหนื่อยลง 70% นะครับในช่วงวิกฤต โควิด -19 นี้นะครับเพื่อเอาเงินที่ตรงนี้เนี่ย ไปบริจาคไม่ใช่บริจาคสิเพื่อเอานำไปช่วยเหลือทุกคนอื่นๆในสโมสรนะพวกทีมงานที่แบบเงินเดือนน้อยอะไรประมาณนี้นะครับให้ได้เงินเดือนแบบ 100% แต่พวกนักเตะ คือ รับแค่ 30% นะครับผมก็คือเท่ากับว่า เงินตรงเนี้ยจะไปช่วยเหลือคนอื่นภายในสโมสรอาจจะมีบริจาคให้กับ คนในสเปนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งสโมสรล่าสุดเลยคือทอตแนมฮอสเปอร์นะครับ ก็ประกาศเป็นการลดค่าจ้างบุคลากร ทั้งหมด 20% นะครับในช่วงที่อังกฤษกำลังระบาดหนัก นะครับเรื่องของเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับก็ หักทั้งหมด 20% ก็ประมาณ 600 ชีวิตนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรอะ รักษาสมดุลของเรื่องของการเงินในช่วงที่วิกฤตแบบนี้นะครับผมนับว่าเป็นข่าวที่ ฟีลกู๊ดนะครับข่าวเป็นข่าวที่ดีนะครับถึงแม้ว่าชีวิตอาจจะระบาดมากขึ้นแต่ว่าชั่วโมงเนี้ย ทุกคนต้องช่วยเหลือกันนะครับ ส่วนเรื่องของกำหนดการนะครับในการกลับมาเตะนะครับผม ไปดูที่พรีเมียร์ลีกนะครับผมอันนี้ยังไม่มีการ confirm นะครับแต่ว่า เป็นรายงานออกมานะครับซึ่ง เขาว่ากันว่า ทางพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยววันศุกร์นี้ จะมีการประชุมอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อหาความชัดเจนว่า จะกลับมาเตะได้เมื่อไหร่นะครับผมซึ่งมีรายงานออกมาจาก Daily Mail เขาบอกว่า เหล่าบรรดาตัวแทนของแต่ละสโมสรนะครับเขาเห็นพ้องต้องกันว่า อยากให้พรีเมียร์ลีกกลับมาเตะกันในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม แล้วต้องแข่งจบในวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเกินวันที่ 16 ไปเนี่ย จะเป็นการเลยเส้นตายของขอบเขตใน การถ่ายทอดลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าการถ่ายทอดสดที่สัญญาไว้เนี่ยที่เซ็นสัญญาไว้เนี่ยมันเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้ อาจจะทำให้สโมสรทุกทีมเสียเงินรวมกัน ไม่ใช่เสียเงินศูนย์เงิน ประมาณ762ล้านปอนด์นะถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับผมแต่ว่า อย่างที่บอกไปคือนี่เป็นแค่ข่าวลือนะครับต้องรอการประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้นะครับดูแล้วน่าจะได้ความคืบหน้ามากขึ้น นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ทางสโบเบตนะครับเรามีข้อเสนอสุดพิเศษรอท่านอยู่ในเดือนนี้นะครับเพียงสมัครเปิดบัญชีกับสโบเบตนะครับกรอกรหัสโปรโมชั่น ACE26 และรับโบนัสใหญ่ 100% จากยอดฝากแรกได้เลยนะครับถ้าเกิดสนใจสมัครแอดไลน์มาได้เลยที่ @PBM6597E นะครับย้ำด้วยนะว่ามาจากทางเซียนหมูนะครับ สวัสดีครับ